สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีส่งคะแนนมาให้นะครับผม สมทบทุนค่าอาหารช้างของผู้ใหญ่และก็พลายนำโชคนะครับผม จากคุณ อาชิรสวัสดิ์ปัญญาวงศ์นะครับผม ก็ ให้ผู้ใหญ่ 2,000 คะแนนนะครับผมแล้วก็ พลายนำโชค 2,000 คะแนนนะครับผม ขอบคุณครับคุณอาชิรสวัสดิ์หน่อยผู้ใหญ่ ครับก่อนเสียงอยู่ใส่ โอ้เสียงเหมือนคนขี้เกียจครับไม่อยากทำเลย ขอบคุณท่านดีหน่อย เสียง ครับผม เดี๋ยวเราก็ จะเดินทางไปบ้านของพลายนำโชคกันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของคุณตาลอยนะครับผมบ้านของพลายนำโชคนะครับผม เพื่อจะนำคะแนนของ ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับให้กับคุณตาลอยนะครับผม 2,000 คะแนนครับท่านก็ จะมอบให้2 เดือนนะครับเดือนละ 1,000 คะแนนนะครับผม วันนี้ก็ว่า จะมาให้ท่านคุณตา เก็บพื้นนะครับแต่ว่ามาไม่ทันนะครับวันนี้ คุณตาเนี่ยเก็บพื้นแต่กี่โมงคุณตา
3 โมงครับผม
โอ้3 โมงครับคุณตาเก็บเร็วมากเลย
เพราะว่าถ้าจะรอเก็บใกล้ๆค่ำๆนั้นมันก็จะ นั่นเพราะว่าช้างมันเยอะอะครับผม
ครับต้องดูในห้าเชือกของตาเนาะ
ครับถ้าเชือกต้อง
ต้องทำแต่หัววันเนาะ
ครับผม ตอนเช้าก็แต่ตี 5เลยครับผม
ตอนเช้าก็เตะตี 5นะครับ FC ครับผม ยัดมากเลยนะครับคุณตานะครับ
โอ้จะทำไป
แล้วลูกชายยังไม่มาบ่ตา
เขายังไปเป็นทหารอยู่ครับผม
และยังฝึกไม่เสร็จบ่
คงยังไม่เสร็จมั้งครับเห็นแต่จะกลับมั้งแต่ยังไม่เสร็จ
อ๋อครับ
ก็เลยไม่ได้กลับครับ
ตัวยังตัดสงสัยเป็นเดือนพฤศจิกาได้ไหมตา
ครับแต่คงจะประมาณนั้นแหละ
อ๋อครับ พอยังไม่ได้3 เดือนเขายังไม่ปล่อยตัวมาเนาะ
ครับผมยังไม่ได้3 เดือนครับผม
อ๋ออันนี้ได้กี่เดือนแล้วตา
ได้2 เดือนกว่าแล้ว
โอ้สงสัยจะมาประมาณเดือนพฤศจิกาเลยสงสัย พอพลายเป็นยังไงคุณตาทุกวันกินยาดีไหม
ฮะ
พอพลายกินยาดีไหมครับ
พลายนำโชคนี่แหละครับผม
ครับผมพลายนำโชคกินยาดีไหม
กินหญ้าดีครับปกติแล้ว
อ๋อกินยาดีปกติแล้ว
ครับผม
แล้วคุณหมอได้มาคิดยาคิดอะไรให้ไหม
ไม่ได้
ที่ว่าเป็นอะไรอะไร
ไอ้ตัวนั้นมาหายแล้ว
โอ้หายแล้ว
ครับ
อ๋อ
มันเป็นปกติแล้วนะครับ
โอ้หมอมาตรวจแล้วเป็นปกติแล้วใช่ไหม
ครับมากลัวแล้วเป็นปกติแล้ว
อ๋อ ครับ
ทุกวันนี้นอนดีไหมคะคุณตา
นอนดีมากครับผมนอนสบาย ถ้าหยุดฝนได้อย่างนี้นอนสบาย
ถ้าคนนี้ก็เชไม่ค่อยนอนเนาะ
ใช่ครับผม เดี๋ยวจะเอาทรายมาลงครับผม
ทำไหม โอ้เอาทรายมาลง
เอาทรายมาลงให้มัน หายเรียบหมดเลยฮะ
ให้มันนอนนิ่มๆหน่อย ให้นอนนิ่มๆหน่อย
ให้นิ่มๆหน่อย
อ๋อครับ ถ้าไม่ใช่ดินทรายก็จะเป็นดินเหนียวมันจะแข็งหน้าแรง
มันจะทำอย่างนี้แหละมันจะทำให้นอนยาก
ครับ
อ๋อค่ะ
ต้องเอาดินทรายมาผสมกับดินเหนียวเอาดินเหนียวแล้วก็ดินทรายมาใส่ข้างบนแล้วก็จะดี
มันจะแน่นดีเนาะ
ครับผม
เพราะว่าถ้าดินทรายก็เวลาเขานอนก็จะนุ่มนะคะ
ครับ
ครับจะสบายดีอ่ะครับผม
ครับ
มันไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยอะไรแล้วก็มันก็ไม่แฉะด้วยทรายอ่ะเวลาเยี่ยวอะไรก็ดี
คุณตาก็เก็บรอบสองนะคะ
ครับผม
รอบสองแล้วน้องตาเนี่ยนี่ รอบแรกเสร็จแล้วนี่รอบสองครับ
ข้างล่างนี้ยุงไม่เยอะเหมือนข้างบนไหมคุณตา
เยอะครับ
เยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ยุงอ่ะสีแดงอ่ะเป็นฝูงเลยครับตอน
อ๋อ
โอ้
เช้ามานี่
ช่วงนี้ก็ยุงเยอะนะคะ
กลางคืนนะ
ทั้งตอนเช้าเช้ากลางคืนอ่ะ
กลางคืนเยอะเหมือนกัน
เอาไฟฉายมาส่องดูนี่เหมือนผึ้งเลยครับเป็นฝูง
โอ้โห ครับ ข้างบนก็เหมือนกันในกลางคืนเหมือนกันเลยคุณตา
ครับผมเยอะ
ช่วงนี้ก็ยุงจะเยอะนะคะยุงรบกวนเยอะค่ะ
ช่วงนี้มันยุงเยอะครับผม
ครับรบกวน
ช้างก็ บางเชือกก็
ไม่ค่อยได้นอนนะครับผม
จะมานอนกลางวันแทนนะคะ
ครับแต่ช้างตัวเล็กมันจะนอนกลางวันอ่ะ
ครับ ครับ
ช้างรุ่นนี้มันไม่นอนกลางวันแล้ว
นอนหลังยืนนอนเนาะตาเนาะ
ครับยืนนอน
ยืนนอนนะครับ
พ่อใหญ่ก็จะยืนหลับตอนกลางวันนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้นอนนะคะยุงเยอะค่ะช่วงนี้ยุงจะเยอะ
ครับ ครับผม
ดินก็จะแข็งนะคะคุณตาที่คุณตาพูดนะคะเวลา พลายนอนก็จะ แข็งนะคะ แต่ก็นอนดีอยู่ใช่ไหมคะคุณตา
ฮะ
พอพลายนอนดีอยู่ใช่ไหมคะ
นอนดีนอนทุกวันเลยครับผมนอนสบาย
ก็กินอาหารดีมากเลยค่ะ
กินไม่มีเอาทิ้งอะไรหรอกกินเกลี้ยงเกลี้ยงเลย
โอ้ ครับ
ก็เป็นจริง
น้ำมากินดีไหมตา
กินดีครับผม
กินดีทุกอย่างให้ FC ครับผม
ครับ
โรคโอ้อะไร
โรค
โรคที่ว่าเป็นก็หายแล้วตาเนาะ
หายแล้ว
หายแล้วนะครับผม
จะว่า พยาธิอุดตันในถุงน้ำดี
ตอนนี้ก็หมอบอกว่าหายแล้วเนาะ
หายแล้วไม่มีปัญหาแล้ว
ครับผม
สบายมาก โอ้ยตกใจหมดตอนเป็นมันนึกว่าไม่รอด
ครับผม
ตัว
ก็
ยกมือไหว้บนบานทุกอย่างทำทุกอย่างเลยครับ
ครับ
ใครว่าอะไรไปทำตามเขาหมดแหละ ก็ว่า
ครับก็
ขอให้เขาหาย
ขอให้
หายเนาะ
ให้เขา
รอด
ตาเนาะ
ปลอดภัยเนาะคุณ
ให้ขอให้หาย
ก็ให้น้องตาหาย
ตา
ครับผมไม่ได้ว่าอะไร
ครับผม วันนี้คุณตาก็ทำความสะอาดที่อยู่ของพ่อพลายนำโชคเสร็จแล้วนะคุณตาเนาะ
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับวันนี้ก็ทำสองรอบเนาะตาเนาะ
สองรอบครับ
ครับผม <laughs> เราก็จะมอบคะแนนให้กับคุณตาลอยครับผม
ครับ
เพื่อสมทบทุนค่าอาหารช้างของพลายนำโชคนะครับผม 2,000 คะแนนนะครับผมนี่
สอง ครับผม
ครับผม ท่านก็จะฝากให้2
ขอบคุณครับครับผมขอให้โชคดีร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับครับผม
เดือนแล้วครับ ครับท่านก็จะฝากให้คุณตา2 เดือนครับเดือนละ 1,000 คะแนนครับผม
2 เดือนเดือนละพันครับผม
อันนี้ก็ฝากให้ 2,000 คะแนนก็2 เดือนนะครับผม
ครับผม
ครับก็
เพื่อสนับสนุนอาหารของพ่อพลายนะคะ
ครับขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ครับผม โอ้ช่วงนี้เป็นไงบ้างคุณตา
ก็ ไปเรื่อยๆครับสบายดีครับผมสบายทั้งช้างทั้งคน
สบายดีไหม อ๋อ แล้วข้าวสวยดีไหม
ข้าวสวยงามมากครับ
โอ้น้ำเยอะไหม
น้ำเยอะครับผมพอดี้แล้วข้าวออกรวงแล้วแต่ยังไม่มันออกดอกแล้วยังไม่นี่ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วอีก
โอ อ๋อ ยังไม่เกี่ยว
เดือนพฤศจิกาก็โอเคแล้วครับผม
ใกล้ๆงานช้างพอดีไหม
ครับก่อนงานช้างนี่แหละครับ
โอ้
ของงาน
ปีนี้เขาจะจัดไหมคะงานช้าง
ครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่ทราบ
ยังไม่มี
ได้
นะคะ
ใคร
ไม่เห็นมีเขามาทาบทามเรื่องช้างเรื่องอะไรเลย
อ๋อค่ะ
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มี
ถ้าทุกปีก็จะมีว่า
เขาจะมาบอกว่าต้องเอาช้าง
บอกว่า
ไป
อ๋อเอา
ไป
ร่วมงานเนาะตาเนาะ
ช้างไปร่วมงาน
ร่วมงานกิจกรรมอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ปีนี้เงียบแล้วยังไม่มีใครมาทาบทามเลยครับผม
ถ้าเงียบก็อาจจะไม่ได้จัดนะคะเป็นว่าเพราะว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์
จ้า
โควิดนะครับผม
ของ
โควิดอย่างนี้ครับ
โควิดกำลังระบาดนะครับผม
ก็ใช้ความอดทนไปนิดหนึ่งก่อน
ครับ สู้กันต่อไปก่อนเนาะตาเนาะ
เดี๋ยวก็ ครับเดี๋ยวก็จะ
ค่ะ
ปีหน้าจะโอเคอยู่
เนาะ
เนาะ
ครับผม
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าคู่นี้มันก็จะเสี่ยงเกินไปอ่ะถ้าเราไปขืนดันไปแล้วก็มันจะมีปัญหาอะไรเกิดมาทีหลังมันจะทำให้ยุ่งยากครับผม
ก็สู้ๆทุกท่านทุกคนครับ FC นะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับมันจะหนักกว่าเก่าเนาะตาเนาะ
หนักกว่าเดิมครับผม
ค่ะ
ครับผม ก็ขอขอบพระคุณนะครับไปยังคุณชิรสวัสดิ์ปัญญาวงศ์มากๆเลยนะครับผมที่รักและเอ็นดูครอบครัวชาวช้างนะครับผมก็ ขออวยพรให้ท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมการงานเจริญรุ่งเรืองครับผม มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองครับเงินไหลมาเทมากินไม่ไหวใช้ไม่หมดด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามนะครับผมในช่องพลายถึงกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณคร
สวัสดีครั
บัผม
บผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ